ข้อ 71 ตัวต้านทาน ตัวเหนี่ยวนำ ตัวเก็บประจุ และแหล่งกำเนิดไฟฟ้า กระแสสลับทั้งหมดต่อกันอนุกรมดังรูป ถ้ากระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทานกำลังลดลง ขนาดความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวเหนี่ยวนำและตัวเก็บประจุเป็นอย่างไร ก็ ในข้อนี้ของเราเขาให้วงจรมาแล้ว ซึ่งวงจรต่ออนุกรม คำว่าต่ออนุกรมเนี่ยหมายความว่า I ที่ผ่าน R L และ C เนี่ย จะคงที่คือเท่ากันนะครับ ไม่ใช่เรียกคงที่สิเขาเรียกว่ามันเท่ากันครับ คือ I มันจะเท่ากันตลอด แล้วก็ถามว่าถ้ากระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทานกำลังลดลงหรือ R เนี่ย IR เนี่ยกำลังลด ขนาดความต่างศักย์ของ ที่ตกคร่อมตัวเหนี่ยวนำและตัวเก็บประจุเป็นอย่างไรก็คือเขาหา V L แล้วก็ VC เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าความสัมพันธ์ระหว่าง I กับ V ของแต่ละตัวเนี่ยเป็นอย่างไร ก็จาก CI VIL นะครับ ก็คือทิศของ R เนี่ยทิศของ I จะตาม นี่หมายถึงว่าตรงกันนะครับ ตรงกันเดี๋ยว เท่ากับทิศ V I ตรงกับทิศ V นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเป็น L กับ C ล่ะจะเป็นยังไง ก็จาก CI VIL นะครับ ก็ดูของ L ก่อน L ก็ I V นำ I 90 องศา ส่วนเราไปดูของ C ก็คือ CIV ก็คือ I นำ V 90 องศานี่เองครับ ส่วน R นี่คือทิศ I ตรงกับทิศ V นะครับ ทีนี้พอเรามาเอานำมาวาด phasor ของเราเนี่ยตอนแรกเรารู้ว่า ทิศนี่เป็นทิศของ I ก่อนนะครับ IR มันจะทิศตรงกับ IL แล้วก็ IC เพราะว่ามันต่ออนุกรมกันอยู่ เสร็จแล้ว IR เนี่ยก็จะตรงกับทิศของ V ของ R ทีนี้พอเรามาดู L เนี่ย V จะนำ I 90 องศา แสดงว่า I อยู่ตรงเนี้ย แสดงว่า V จะนำ I 90 องศาของ L ก็คือ เราจะได้ VL ของเราอยู่ตรงนี้ คือนำ90 องศานี่เองครับ เสร็จแล้ว C ของเราคือ I นำ V 90 องศา แสดงว่า V ตาม I อยู่ 90 องศานั่นเอง I อยู่ตรงนี้ แสดงว่า VC จะอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ เราก็เลยสามารถสรุปได้ว่า VL นำ VR นำ VC คำว่านำเนี่ยหมายถึงว่านำ90 องศานะครับแต่ละตัว ทีนี้เพื่อการวิเคราะห์ที่ง่ายเราก็เลยจะนำมาวาดกราฟเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ว่าถ้าเกิด IR ลดลงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็เรามาเขียนนี้ก่อนดีกว่า ถ้า IR ลดลงเนี่ย จากสูตร V เท่ากับ IR เนี่ย VR เท่ากับ IR IRR เนี่ย ถ้า IR ลดลง VR ก็ลดลงด้วย แต่คำว่าลดลงเนี่ย คือเราจะดูที่ขนาดนะครับ ไม่ใช่ทิศทาง เรามาวาดกราฟดีกว่า ก็ ถามตัวนะครับ อันนี้เป็น VL นำ VR แล้วก็นำ VC ใช่ไหมครับ เราวาดจากล่างขึ้นบนจะได้ง่ายๆก่อนนะครับ ก็วาด VC ออกมาก่อน แต่ละขีดนี่คือที่180องศานะครับ ได้ดูไม่เลอะเทอะมาก โอเค เสร็จแล้วเขาบอกของเราก็คือ VR นำ VC คำว่านำเนี่ยหมายถึงเลื่อนแกนของกราฟไปทางขวานะครับ ถ้านำ90องศา เลื่อนแกนของเราไปทางขวา90องศาคือจะไปตรงนี้นะครับ แสดงว่า VR ของเราจะสตาร์ทตรงนี้นะครับ คือสตาร์ทจากบนสุดนะครับ ตรงนี้ที่90ใช่ไหมครับ บนสุด แล้วลงมา แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือมีตรงกลางตรงนี้ จะลงมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ ประมาณนี้นั่นเอง นี่คือ VR ของเรา เสร็จแล้วเขาบอกว่า VL นำ VR 90 องศาคำว่านำก็เหมือนเดิมก็คือนำ90 องศา เหมือนเลื่อนแกนของกราฟไป 90 องศา ก็คือ VC ของเราจะเริ่มที่จุดนี้ แล้วก็ลงมานะครับ จะได้กราฟประมาณนี้ เสร็จแล้วค่อยวิเคราะห์คือขนาดของ R กำลังลดลงคำว่ากำลังลดลงเนี่ยคือดูที่ขนาดนะครับ ก็คือจากบนสุดลงมาตรงกลาง ไม่ใช่จากตรงกลางลงไปข้างล่างครับ ลงไปข้างล่างเนี่ยคือขนาดมันเพิ่มขึ้น แต่ว่าทิศทางมันติดลบ แต่เราอยากดูว่ากำลังลดลงเนี่ยมาหมายถึงขนาด ก็คือตรงที่มันจะวิ่งเข้าสู่ จุดศูนย์กลางของมันนะครับ หรือแกนกลางของมัน คือเขาเรียกว่ากำลังลดลง ก็คือสมมุติอยู่ตรงนี้กำลังลดลงของมันคือมาวิ่งอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่วิ่งจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบน โอเค เราดูช่วงนี้นะครับ แค่ช่วงนี้นะครับ แค่ช่วงนี้เนี่ยเราเปรียบเทียบกับกราฟข้างบนคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงข้างล่าง เราดูVL กันนะครับ VL ของเราเราพบว่า มันกำลัง เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นไปทิศทางที่บวก คือทิศข้างบนคือกำลังเพิ่มขึ้นไปสู่จุดยอดนะครับ จาก ตรงกลางเนี่ยขึ้นไปสู่จุดยอด ส่วนข้างล่างเนี่ย VC ของเราเนี่ย คือมันดูเหมือนจะลดใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันคือการเพิ่มแอมพลิจูดก็คือวิ่งจากตรงกลางสู่สันคลื่นหรือตรงข้างบนนั่นเอง คือเราต้องสรุปว่ามันกำลังเพิ่มนะครับ เราก็เลยสรุปได้ว่าจากถ้าเกิด VR กำลังลดลงเนี่ยที่เป็นขนาดเนี่ยเราจะรู้ว่า VL แล้วก็ VC ของเราจะเพิ่มขึ้นทั้งคู่นะครับ ดูจากกราฟ ทีนี้มาดู choice ของเรา เราต้องรู้ว่า VL กับ VC ต้องมีค่าเพิ่มขึ้น เราก็มาดู choice อันนี้คือตัวเหนี่ยวนำก็คือ VL นะครับ ส่วนตัวเก็บประจุคือ VC กำลังเพิ่มทั้งคู่กำลังเพิ่มกำลังเพิ่ม เพราะฉะนั้น choice ที่มันตรงกัน และที่ต้องการต้องตอบในข้อนี้ก็คือทั้งคู่กำลังเพิ่มขึ้น เลยตอบข้อ 4 นั่นเองครับ ตัวต้านทานตัวเก็บประจุ และแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับทั้งหมดต่อกันอนุกรมดังรูป ถ้ากระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทานกำลังลดลง ขนาดความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวเหนี่ยวนำและตัวเก็บประจุเป็นอย่างไร ก็เขากำหนดมาว่าเป็นอนุกรมคำว่าเป็นอนุกรมก็คือ IR IL และ IC จะเป็นเท่ากันหรือทิศทางตรงกันนั่นเองครับ แล้วก็ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าแต่ละตัวเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่าง V กับ I มันความสัมพันธ์กันอย่างไร ก็ R เนี่ย I จะตรงกับ V คือทิศทางเดียวกัน แล้วก็ L เนี่ย V จะนำ I 90 องศา C คือ I จะนำ V 90 องศา แล้วก็ถามว่าถ้าเกิดกระแสที่ผ่านตัวต้านทานกำลังลดลงอ่ะ หรือ IR กำลังลดลงอ่ะ VL กับ VC จะเป็นอย่างไร ก็ถ้าเกิด IR กำลังลดลงจากสูตร V เท่ากับ IR ก็ VR กำลังลดลงด้วยนะครับ แล้วก็พอเราวาด phasor เสร็จเราก็จะรู้ว่า VL จะนำ VR แล้วก็ VR จะนำ VC จะเป็นความสัมพันธ์อย่างนี้นะครับ ซึ่ง IR ลดลงก็รู้ว่า VR ลดลงซึ่งเป็นขนาดครับ สมมติจากตรงนี้ครับมันดู VC เนี่ย จากตรงนี้ลงมาข้างล่างเนี่ยมือคือกำลังขนาดของมันกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ใช่กำลังลดลง ทีนี้พอเราวาดความสัมพันธ์ VR VL VC เสร็จแล้ว อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าเสร็จแล้วก็ดูที่ VR กำลังลดลง คือตอนที่มันกำลังวิ่งเข้าสู่จุดตรงนี้นะครับ จุดตรงกลางหรือแกนกลาง คือตรงช่วงนี้ เราจะพบว่า VL ของเราอ่ะมันกำลังวิ่งเข้าสู่ยอดหรือกำลังเพิ่ม เช่นเดียวกันกับ VC คือกำลังวิ่งเข้าสู่ยอด คือกำลังเพิ่มเหมือนกัน ก็เลยรู้ว่าสามารถสรุปได้ว่า เมื่อ VR กำลังลดลงเนี่ย VL กับ VC ก็เลยเพิ่มขึ้น พอมาดู choice ของเรา เราก็เลยตอบข้อ 4 ที่ตรงกับ ที่เราวิเคราะห์ออกมาได้คือ VL กับ VC กำลังเพิ่มขึ้นทั้งคู่นั่นเองครับ